เจดีย์ทรายนะครับ เริ่ม 10 นาทีจะกวนละ ว่าไงครับ อร่อยไหม อร่อยไม่อร่อย พี่คณินกำลังจะบรรจงชิม
ขาวแดงสลับกัน
ใหญ่ โอ๊ะ มันโคตรสาละ เอาให้เจ๊จูเขา เจ๊จู เจ๊จูเข้ามาชิม นะครับ นี่ นี่ ให้หมู ตอนปฏิจู
ก็มาหก มาหก ตุ้ม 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 เต้น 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 อ้าว ก็ไปสินะ ไปตรงไหนอ่ะ อ๋อ
ไม่มี นี่นะ น้องเอ๋บอกว่าเลือกยากครับ เดี๋ยวมันจะไปลงเนี่ย ไปลงนะ หลาน ก็ว่าที่พยาธิไม่เกี่ยว อ่ะ เอา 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 เอาไง
ครับ ยังนะครับ ยังนะครับ ครับ
อันนี้ก็ครับนะ อย่าไปคิดเลยนะ เออ เพราะผมขอกันก๋วยเตี๋ยวครับ บริโภค ไอ้เจ้ ไอ้เจ้มารับมา เออ เอาละครับ เดี๋ยวคณะกรรมการนี่ เดี๋ยวหลังจากนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตัดสินก่อเจดีย์ทราย เออ สำหรับท่องเที่ยวไปเลย โภชนาอาหาร ท่องเที่ยวตัว
เอาไอ้คนมาตั้งแต่ที่เอาสลากปลอมมานี่
โอ้โห
ไปก๋างเอาตี้นึ่งไม่ละอาจ๋ารย์
นี่น้องนี่เราพูดถึงสองเดี๋ยวน้องแก้วนะ
ได้ตี้นึ่งก็เฮ้ย เอาแหวนสองนะ
นี่นายกแหนะ
ใส่แล้วแหละนะ ได้ตี้นึ่งอะ
น้องเอเราไปแล้ว บอกก็คือ
เดี๋ยวได้ใส่รถแห่เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมอบของที่ระลึกนะครับ
วันนั้นวัน
นี่เรื่องอะไร ใช้วัดบาท
นั่นพลังหญิงเยอะ
ใช้วัดบาทพักมาได้ ลาบพักมาได้ กับช่วง
เอาไปเอามางามอะไรนะฮะ
มาหก จะมาบอกหก มาหก
อันนี้ขึ้นชมได้เลยครับนี่
ขึ้นชมได้เลยเนาะ ต้องกว้างหำน้อยก่อน เดี๋ยวมันจะโปดก่อน โอ้ ขึ้นชมเจดีย์ เจดีย์ เจดีย์ อ๋อ โอ้ย มืด
เนาะ เอ้ย เอาตี้ซ้าย เอาแยกของ
คุณแอน อันนี้ก็เป๋นเจดีย์เหมือนกั๋นนี่
มันบ่เป๋นว่าจะได้ก็ว่าก่ะ
หมอเนา
ควาย บ่มีเกล็ด ควายบ่มีเกล็ด มีแต่ขน ลูกบอลเหรอคะ วะ สองอัน
สุชาติ สุขแก้วครับ โรงเรียนเทพพิทักษ์จังหวัดแป้ ต่อด้วยไอปีธนาวุฒินะครับ เชิญครับ ธนาวุฒิ ทรงบุญ นะครับ จากก่อเจดีย์ทรายแล้ว เดี๋ยวคณะกรรมการจะรับประทานอาหารกลางวันนะครับ ก่อเจดีย์ทราย คณะกรรมการประกอบไปด้วยท่านปลัดชูศักดิ์นะครับ ปิยะกามร คุณหมอนวรวรรณาพรหม คุณคณะกรรมการ โอ้โห บ้านศรีบุญเรือง ลุกลับ ลุกลับ ลุกลับกับเดี๋ยวเนาะ อันนี้วัดพระธาตุหอยงู
Check one, two, hey.
อ่อนหวาน
Check one, two สวัสดีครับ
นี่เหมือนกัน ยอดมือไม้ที่ขอนะครับ อันนี้ยอดมือไม้ที่ขอ แต่พุกข้าวคุณ
Check one, two สวัสดีครับ
นะครับ พุกข้าว คิดว่าพอ เบิดบ้านที่ชนะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ สวัสดีครับ เฮ้
เริ่มอันนี้ก่อนล่ะ กรรมการเพิ่มคะแนนอยู่ ลำบาก ลำบากครับ ตัดสินยากนะ นะครับ องค์ประกอบ บ่ว่าจะตรงที่ ตรงไส้หมู ตรงใจนะครับ จะเอาได้ การเพาะการก่อเจดีย์ทรายในสมัยก่อนเปิ้นบอกว่า เวลาว่ามาอารามจะแป๋งเสนาสนะต่างๆ เนี่ย ต้องอาศัยทรายตี้ป้อแม่ปี้น้อง กรรมการ
เฮ้ สวัสดีครับ เฮ้
ครับ เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อนเลยครับ กรรมการรวมทั้งนะครับ อันนั้นเป็นแผนของ
สวัสดีครับ เฮ้
ท่านบอกว่าจะอยากให้เขาเสมอกันนะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
นะครับ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีนะครับ
หนึ่ง ลอง เช็ค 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 โอเค
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เทศบาลมา
นี่พลัง บ้านเทพมีพลังหญิง
เอา กับข้าวเต้นไปเลยนะครับ ผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะทำทุกวินาทีให้มีค่านะครับ กำลังตัดสินอยู่ของบ้านเทพนะครับ เช็ค นะครับ เนี่ย ใส่เสื้อขาวมากินลาบก็ที่นี่แหละ
โอ้ อยู่นี่ถ่ายงามงาม เก๊ามะพร้าว เก๊ามะพร้าวเตยงามงาม
มีคอมเมนต์อะไรแตกต่างกันยังไงนะครับ สวยงามประการใด ไม่คอมเมนต์แต่ทำยังไงก็ถึงให้คะแนน กำลังคุยกันอยู่ คุยส่วนตัวกันก่อน ยังไม่เปิดเผย ถ้าเปิดเผยแล้วรู้ ครับ กรรมการนี่ครับ ยุติธรรมสูงสุดครับพี่น้อง มีความสวยงามเพียงความตั้งใจนะครับ เดี๋ยวจัดงานฉลองพระธาตุเมษานี่พอดีอะ เดือน 7 เดือน 7 เอง งานต่อรุ่นหน่อยต่อกันอยู่ต่อ บ้านจ๋าก็บอกว่าถ้าวันที่ 5 ปีแดงนะ